รอโอโอรอน ไป ส่งกรุงเทพอะไรอะไรเสือเสือนี่แหละ
สวนเสือเหรอ เก้าอี้มาหน่อยพี่เอ เก้าอี้ มาแล้วค่ะ
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ศาลเจ้าพ่อเสือตรงไหนอะ
ศาลเจ้าพ่อเสือก็ เพชรเกษมปะ
ไม่ใช่
เนี่ย
ตำบล
อืม
เฮ้ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก่อน อ่ะสวัสดีค่ะ
แล้วในที่อยู่ต้องเอาอะไรอีกอำเภอปะ
อืม ซอยเซยอะไรพวกนี้
ที่อยู่กับบ้านเลขที่
ตัดเลย
ตำบลอำเภอจังหวัดเบอร์โทร
มาแล้วเสื้อยืดแขนยาว
แค่นั้นแหละ ยังไม่เสร็จเลย
ป้ายนี้ใครรออยู่นะคะราคาเดิมเลย สองพันเก้า ดูสีซะก่อนนะคะโอ้โหสีสดมากแม่สกอตชายยังค่ะอ่ะเครื่องคอมเมนต์ขึ้นไว้ ใครรับลูกรีวิวขายนะ สองพันเก้า เดี๋ยวลูกรีวิวเหมือนเดิมส่งฟรี อุ้ยสกินสวยจังเลยเลยมาโชว์ใกล้ๆหน่อย ดูโอ้ไกลไกลมากดูสกินแล้วดูผ้านะคะอือเสื้อยืดแขนยาวโกดังสายสองเนี่ยสวยทุกป้ายเด้อบอกก่อน ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทอุ้ยมัดย้อมตัวนี้สวยจังเลยโอ้ใหม่เนาะ ขายง่ายนะคะต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทนะคะงานนี้ใครจะรับรับได้เลยของเพิ่งลงวันนี้สดๆเลยกี่ลูกนะวันนี้เราได้กี่ลูกนะจ๊ะ ห้าสิบปาด อ่ะห้าสิบลูกเลยเหรอ ของ ของเพิ่งลงวันนี้นะคะพี่ๆใครจะรับ ใครจะรับลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะคะ ใครจะรับกระสอบใหม่ไปแกะเองก็ได้ค่ะ สองพันเก้าร้อย นะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยคะไซส์นะคะมีทุกไซส์นะ งานค่อนข้างสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยป้ายนี้เราขายกันมาตั้งแต่อู้ต้นปีแล้วเนาะ เอฟ ซี เยอะนะคะ เสื้อยืดแขนยาวใส่ได้ทั้งปีนี่เห็นไหมน้องเขาก็ใส่นะคะใส่ทำงานนี่อันนี้ซื้อจากกระสอบในร้านทั้งหมดเลยนะ <laughs> ซื้อลูกค้านะลูกค้ามาเปิด สกอตชายังไม่รู้ราคานะคะต้องรอให้ของมาก่อนนะคะเพราะว่าของราคามันเอ่อ ช่วงนี้ราคามันไม่คงที่เลย <laughs> ลายสกอตนะคะ โอ้ยคัน นี่งานสะอาดเลยค่ะ ว้าว เสือ อะไรมัดย้อมมาใหม่เหรอ
ไม่ไม่ลูกค้าจะเอาไง
อ๋อ เดี๋ยวแกะมัดย้อมที่มาใหม่หน่อยพี่เอ
นั่นไงที่แกะอยู่สองมัดน่ะ
แกะ เอาเดี๋ยวจะเอามารีวิวด้วยไง พอมัดย้อมมาใหม่วันนี้ จ้าเพราะว่าสกอตชายนะคะ ราคาแปรปรวน <laughs> แต่ละรอบราคามันไม่ค่อยคงที่นะ ว้าว ไซส์กำลังดีนะคะ ตัวนี้ลายเดือดมาก เดือดผุดผุด
ข้างหน้า
เออ มันคืออะไร iron เหรอ
มีข้างหลัง
iron อะไรอ่ะ เฮ้ย เผื่อใครรู้จักอะไรวะเนี่ย โอ้ iron horse horse ที่แปลว่าม้า
แขนแขน สวยนี่
ราคา สองพันเก้าร้อย มีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบนะคะ อาจจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อย ประมาณนี้นะคะ สองพันเก้าร้อย ใครรับลูกนี้พิมพ์รับรีวิวมาเดี๋ยวส่งให้ฟรี มัดย้อมแพ็คหนึ่งร้อยตัว สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ตัว สองพันห้าร้อย เดี๋ยวรีวิวมัดย้อมล็อตใหม่ให้ดูด้วยนะคะ ของเพิ่งลง ว้าว งานดีนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวของมาเดี๋ยวหนูแจ้งค่ะ
อันเดอร์
ว้าว มี under ด้วยค่ะ วันนี้งานเข้าใหม่เยอะเลยนะคะพี่ๆ อันนี้ก็เพิ่งลงนะคะ เสื้อยืดแขนยาวนะคะ แขนสั้นมีค่ะ แขนสั้นมี แขนสั้นมีค่ะ แขนสั้นก็ลงนะเมื่อกี้ แต่มี มี มีเบอร์อะไรมา เบอร์สาม เบอร์สาม เบอร์เดียว
อืม
ที่โกดังถ้าแขนสั้นมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนะคะ ลูกค้าทักแชทได้เดี๋ยวส่งรีวิวให้ บอกว่าขอดูรีวิวนะคะ ว้าว อันเนี้ยต้นทุนตกประมาณสิบหกบาทนะ สิบหก สิบแปดบาทอะไรประมาณนี้แหละ ใครจะเอาไปขายขายได้เลย เอาจริงๆแบบขายแบบตัวละห้าสิบบาทก็ได้อะพี่
ขายไปเรื่อย
ตัวไหนลายสวยอะตัวไหนลายสวยขายสักตัวละร้อยอะไรอย่างเงี้ย ขายได้นะ เพราะว่าหน้าโกดังเราก็ซื้อลูกค้าร้อยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าแกะกระสอบนะ รับครับได้เลย พี่อะไรพี่สวะสวัยเหรอ กดถูกใจให้ อ่ะ คุณพี่ทักแชทนะคะ บอกว่าได้ลูกได้กระสอบรีวิวเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้นะคะงานแบบนี้ไปขายนะคะทักมาได้เลยราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ใครถามมัน
กระสอบสี่สิบห้า กิโล มัดย้อมสั่งได้เลยคุณพี่ หรือว่าจะรอชมก็ได้เดี๋ยวหนูจะเปิดให้
ไม่ว่าหนุ่มตายแบบ
ของมันเพิ่งลงเมื่อเช้า หกพัน ตัวนะคะเสื้อมัดย้อมมา หกพัน ตัว รอบเนี้ยใครจะสั่งสั่งได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะล็อตใหม่มาสีสวยแค่ไหนเดี๋ยวเปิดให้ดู ได้เลยคุณพี่พี่สวัยสวัยทักแชทเลยค่ะ ไหนอะ
มัดแขนมาทำไม
ยกยกออกมาสักสองสองปึ้ง ได้เลยพี่เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเปิดให้ชมนะคะอยากเปิดเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นล็อตใหม่เพิ่งลงนะคะ ส่วนใครจะสั่งงานเสื้อยืดแขนยาวรุ่นนี้นะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยของลงเมื่อเช้าอุ้ยอันนี้อะไรอะ เหมือนแวนเลยเลย ลีคูเปอร์ ตัวนี้เป็นแขนต่อค่ะ โปโลยังไม่มาค่ะ โปโลนี่ลูกค้ารอกันเยอะมากนะคะ รอบนั้นได้มาเกือบร้อยเนาะโปโลอ่ะไอ้ที่สองกองใหญ่ๆอ่ะ
อืม
แป๊บเดียวหมดเลยพี่ รอก่อนนะคะงานโปโล สวัสดีพี่ๆเก้าสิบสามท่านนะคะเสื้อยืดแขนยาวคอกลมนะคะ ราคาถูกมากนะคะรุ่นนี้ให้แค่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะต้นทุนเฉลี่ยตกละตัวละประมาณสิบ สิบหกบาทมั้งใช่ป่าวะ ที่เราคิดเมื่อวานน่ะเนาะ
ใช่ประมาณ
พี่ พี่พี่ชื่ออะไรเนี่ยรับไม่ทันรีวิวมีลูกค้ารับแล้วคุณพี่สั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะ ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้เลยลงเมื่อเช้าเกือบห้าสิบลูก สรุปได้กี่ลูกวะ
หืม
นับยัง
อันไหน
เนี่ย
ยืดยาว
สี่สิบพอดีหรือว่าสี่สิบกว่า
เป๊ะ
สี่สิบเป๊ะอะได้มาสี่สิบลูกของเพิ่งลงเมื่อเช้าสดๆเลยบอกเลยนะคะว่างานค่อนข้างสะอาดนะคะราคาที่ขายเนี่ยคือขายถูกแล้วจริงๆนะคะ ใส่ง่ายๆนะคะใส่ทำงงทำงานใครขาย ชาวสวนชาวไร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ยแขนต่อ
ใส่เที่ยวก็ได้นี่มันใหม่นะ
เออใส่เที่ยวใส่ได้หมดแหละอ้าวใส่ได้ทั้งปีด้วยนะคะต้นทุนไม่แพงด้วย สั่งไปขายกันได้เลยค่ะ แล้วเวลาเรารีวิวให้ดูทุกตัวอยู่แล้วนะเนี่ยในหนึ่งกระสอบพี่ๆก็จะได้ผ้าประมาณนี้นะคะ คะไซส์นะคะ ว้าวเนี่ยตัวไหนสกรีนสวยๆสกรีนเยอะๆพี่ก็ทำราคาได้นะคะ อุ้ยมาเวลสวยมากตัวนี้ ขอดูใกล้ๆหน่อย เหมือนกล้องมันมัวๆว่ะไม่ได้เช็ดกล้องเลย
ป้ายก็มาเวลนะ
เออ ดูสกรีนดิมาเวล อันนี้แขนต่อ แขนต่อหลายตัวเนี่ย อืม นี่ก็แขนต่อนะคะแขนต่อลูกค้าชอบหานะ เจอในกระสอบแบบนี้ได้นะคะแล้วก็ไปแยกทำราคาได้ สวยใช่คุณพี่สวยป้ายเนี้ยคือลูกค้าติดเยอะมากเลยนะ ลูกค้าแบบรอกันเยอะมากอ้าวมัสแตงค่ะตัวนี้มัสแตง อันนี้แขนต่ออีกแล้ว ตัวนี้ไนกี้ค่ะ พี่ๆเดี๋ยวขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะรู้สึกมันมัวมัวว่ะ นะ เออกล้องมัว <laughs> จอแดนนี่ จอแดน ว้าว สูงแล้วเลย ใครชอบอยากสั่งไปขายสั่งมาเลยนะคะ อุ้ยตัวจิ๋วติดมาตัวหนึ่งคะไซส์นะคะพี่ๆตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะมันมีแบรนด์ด้วยโอ้โหดูแขนดิ นี่มันมีแบรนด์กีฬานะ Nike Champion Under นะเนี่ย ว้าวตัวนี้สวย แขนต่ออีกแล้วตัวนี้นะคะ ใสขึ้นเลยใช่พี่ เมื่อกี้กล้องมัวมัว กล้องมัวมัวนะคะเช็ดปุ๊บใสเลย ว้าวอันนี้ดับเพลิงปะ เนี่ย เสื้อดับเพลิง กระสอบหนึ่งนะคะ เกือบสองร้อยตัวได้พี่ร้อยแปดสิบบวกลบอุ้ยไนกี้อีกแล้ว คุ้มๆเลย
เขาเลือกมา
<laughs> กล้องมัวยังสวย <laughs> คือหนูก็มองอยู่พี่เอ้ยมันมัวมัวแปลกๆนะ เช็ดกล้องนะคะ
รองนายกหน่อย ใครเขาเลือกมาเขาเป็นรองนายก
เนี่ยผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะซื้อกระสอบหนึ่งขายได้แบบทุกไซส์เลย อุ้ยอาดิดาสเนี่ยแบรนด์กีฬามาครบเลยนี่
กระสอบเต็มนะ
อาดิดาสนะตัวนี้
ย้ายเลย
เอ้ย ไอตัวไฟอะ จะถ่ายรูปซะหน่อยสวยดี วางเลยจ้า ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะซื้อเยอะลดเยอะ นะคะแม้เราจะขายถูกแล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้อจำนวนมีราคาลดให้นะ ตัวนี้มีหมวกด้วย เอ้า ฉันชาร์จแบตมาเต็มฉันใช้จนแบตฉันจะหมด
โม้เยอะไงเธอ
เออ ตัวนี้เฮอเล่ค่ะเฮอเล่ โอ้
อะไร
โอ้ เสื้อพัดลมฉันสูงจังเลย ใครสนใจสั่งได้เลยนะพี่นะ อันนี้รีวิวงานให้ดูนะคะงานประมาณนี้นะคะกระสอบหนึ่งก็ไปลุ้นกันเอาเองเลย กระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะพี่ๆไปลุ้นกันได้เลย งานค่อนข้างสะอาดค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะคะสำหรับกระสอบหนึ่งนะ ใครชอบเอาไปเทถูกๆเอาไปกองตลาดให้เขาคัดอย่างเงี้ยตัวละห้าสิบบาทก็กำไรอะพี่
โอ้ยได้แวนว่ะ
ต้นทุนไม่สูงต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาทค่ะ ตัวนี้แวนค่ะ
มีหมวกด้วย
อืม
น่าจะใส่สบายนะ
ผ้ายืดนะคะผ้านิ่มๆใส่สบายไม่หนานะคะใส่ได้ทุกฤดูเลยนะคะ นี่แขนต่ออีกแล้วอะไรอ่ะ อืม กระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาทจ้าพี่ๆมีประมาณเกือบสองร้อยตัวนะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกลบนะคะเอ่อต้นทุนประมาณสิบหกบาท สิบหก สิบเจ็ดบาทนะคะ ใครอยากหาผ้าถูกๆต้นทุนไม่แพงไปขายนะคะสั่งรุ่นนี้ได้นะคะ คือจริงๆแบบต้นทุนถูกมากสเวตเตอร์เปิดจ้าเดี๋ยวเปิดให้นะคะ เปิดหลายงานเลยพี่ เดทมีค่ะเดทมี มีทุกอย่างเลยตอนนี้ตอนนี้ Quiksilver แขนต่อ เดี๋ยวเปิดงะละอุ้ยอาร์มี่ เดี๋ยวเปิดให้นะคะ hood เดี๋ยวเปิดเพราะว่า hood hood เยอะ เอาวันนี้ยังไม่ยังไม่มาเนาะนกแก้ว สวยปะล่ะ พี่เมฆนี่ <laughs> เห็นแบรนด์พี่เมฆเขาชอบดูแบรนด์
ก่อนไม่รู้จักหรอกตั้งแต่มาอยู่นี่แหละ
งานประมาณนี้นะคะหนึ่งกระสอบลูกค้าสามารถสั่งไปได้เลยนะคะ เปิดเดทเดทเดทเดี๋ยวดูช่วงเย็นนะคะ
รีวายอย่างเดียว
เดทขอเป็นสาวๆเปิดแล้วกันเพราะว่า หนุ่มๆเปิดเดทกันไม่ค่อยเป็นนะคะแบบจัดทรงไม่ค่อยถูก
ไม่เร้าใจ ไม่เร้าใจสำหรับหนุ่มๆนะ
<laughs> เดทเดี๋ยวเปิดช่วงเย็นเนาะอุ้ยตัวสุดท้ายเป็นแขนต่อสวยมากอ่ะวางป้ายเลยจ้ะ งานป้ายนี้นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะของลงใหม่ๆเลยใครสนใจเสื้อยืดแขนยาวลูกค้าแคปหน้าจอนะคะทักแชทได้เลย ราคาถูกมากนะคะแล้วก็ผ้าสะอาดด้วยอ่ะแคปเลยค่ะ